น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อะไรครับ ทำไมกูยังไม่ลุกกูล้มอีกแล้ววะชีวิตกู ตอนแรก
กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
เออไปแปลก
คุณพ่อคุณพระพ่อมึง
คุณพ่อ ตายตายตาย
ขอบคุณค่ะ
เออ
กูทำกูไอ้สัตว์ทำไม่ได้อีก
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
<laughs> ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ไม่มี
ไม่มีหรอก
เอาข้างบนเย็ดแม่เกาะกูหายเลย ไปไปไปก็ไปพ่อเอ้ย ยังไงวะ หลังขวายิง หมอไอสัตว์หมอไอเหี้ยระเบิด
ล้มหนึ่ง ไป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 
อ้าวลงมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับสัตว์
มาแตกล้ม
น็อกน็อกน็อกสวย
เอาแต่งเออ
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนมึงขึ้นมาทำไมเอาเพื่อนขึ้นมาทำไม
ตายตาย
ไปคนหนึ่งตัวหนึ่งกัน
เจ็บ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 
ที่ใหม่ที่ใหม่
ครับครับอะไรอะไรวะ
ที่ใหม่
อ๋อน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย
โอเค โอ้ย
แล้วไม่ดูเลย
<laughs>
มีอยู่สองคนก็ไม่บอก
ช่วยด้วยค่ะชุบหนูด้วยค่ะ ชุบเลยนั่นแหละสวยไป
เออเออเออ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้โอ้ยเฮ้ยเอ้ยแม่ง
เฮ้ยสามตัวเลยอันนะ
มันยิงเขาแรงจังวะแป๊บนึงหูยิงเขาแรงมาก
ตายหนึ่งตายหกล้ม
อย่างจริง
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
อาการได้เหรอ
ละลาย40คนโอ้โหเฮียเขาติด
ร้อยกว่าตรงนั้นอ่ะ แม่แล้วไปที่กูโดนอ่ะ
กระแตกหนึ่ง
160
กระแตกสอง
แกน
น็อกหนึ่ง
หมดไอ้เฮีย
หมด
เฮียแล้วกูยิงไงยัง
เอาท่านเจ็บมา101 130 160
กระแตก
ละลายจะหนอจองแล้ว
สวย
เอาท่านจะน็อก
ใกล้ น็อก
เอาท่านเดียว
ต่อท้ายต่อท้ายต่อท้าย
เจ็บ
สวย
เหี้ยสวะ
กันจะให้ไอ้นั่นก็ได้นะชุบทองไก่ปักก็ได้นะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมมาเอา
มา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 
ข้างล่างข้างล่าง
ชุบทองคืออันไหนอะ
ไอ้น็อกดาวน์ชิวทองอ่ะ
น็อกน็อกดาวน์
แกอยู่ไหนอะ
อันที่สามมันเหลี่ยมหกเหลี่ยมข้างล่างข้างล่าง โอเค
<laughs> กูก็อุตส่าห์ต่างคนต่างรอไอ้เหี้ย
น่าจะหลงทาง
กูละเชื่อจริงๆเจอ301บอกเขาหน่อยนะ
301
โอเคเจอไวดีวะ
กันในกล่องนี้รวยกัน
ฮะ
ในกล่องนี้รวย
โอ้ยแย่เลยเหี้ย
อะไรอ่ะ
กล่องนี้รวย ทางนี้
มาแวะเปิดของแบบนึง
มิ
เออ
ไอ้มิลาดอะที่หัวเหมือนไมค์พีเดระวัง
สุดท้ายแกก็วิ่งมาหาเขากันอยู่ดีมึงจะอ้อมทำเหี้ยอะไรวะ
เอาไปดีกัน คำแม่งแบบว่า ระดับภาษามันยังไงวะ
<laughs> เราได้วงสวยวะเฮ้ยขวา
เอาแล้ว ขอ
ก็แตกหนึ่ง
ล้มหนึ่ง เห็นเขาจะล้มเห็นเขาจะล้มหมดตีหมดตี
หมดแล้วเหรอ
เห็นเราหมดแล้ว
ระวังข้างล่าง
มาโดนหลังเข้าปะ
ก็เห็นที่เขา
เนี่ย
แกกลับมาข้างถ้าเป็นไปได้กลับขึ้นข้างบนมานะ แต่เขาล็อกไกลๆให้เราได้วงอ่ะมันต้องวิ่งมาหาเรา
ตีใหม่มาแล้ว
โดนไฟสองตัว
โอ้ยหลังเข้ากูอีกคุยเลยขนาดไว้สัตว์
ไหน
เออขึ้นมามันวิ่งขึ้นมา
คุยเลยขนาด ไอ้เหี้ย
เราจะตาย
น่าจะน็อกนะน่าจะหนึ่งนะ
ลงปะมันลงไปแล้ว
เจ็บก็แตกก็แล้ว
น็อกละลาย
ล้ม
กูปั๊ม
แต่มันได้ลงมาให้เพื่อนชุบนะ
โอ้ข้างล่างเต็มเลยอย่าลงไปนะ
ดู
ไม่ต้องลงไปนะ
ดูตีที่เหลือดิ
ดูเรือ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 
กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม
ไปเคลียร์ที่นี้มาเคลียร์ที่นี้มาเคลียร์ที่นี้ก่อน
โอเคโอเคโอเค
เราแตก
น็อกหนึ่ง
ล้มหนึ่ง ตัวกันแตก
น็อกสอง
อะไร
ไม่นะ
มันจะซ้ำมันซ้ำ
หายละ
เออจะซ้ำกูเลย เออ
เฮียมาอีกตีนึงเหรอ
ใช่เลย
โอ้โห
เฮ้ยไม่น็อก น็อกหนึ่ง
เราแตกเนื้อหา70 60ลงมา
น็อกหนึ่ง
สวย อีกตัวนึงเราแตก ล้ม อะไรกูยิงมันล้มได้นะ กูยิงมันล้มได้นะ
เอ้ย ดึงเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะไป
ล้มสองเอาล้มหมดเอาดิ
อ๋อ แป๊บนึงช่วยไม่ได้หมอ
หมดเลยหมดตี้หมดตี้
ไอ้เหี้ยทำไมกู
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวจริงตัวนี้ตัวจริงอุ้ยจะตายอะฮือ
เจอมิลาดเต็มเลยวะ ตีไปมา
เฮ้ยหลังมา
ข้างหลังมา กันให้กันให้
โอ้ยโดนเยอะจัง กลัวกลัวแล้วกลัวแล้ว
กัน ถึงเรา 23 แล้ว
โห
อะไรวะ
กี่ตีวะไอ้เหี้ยข้างในอ่ะ
แต่ปาร์ตี้อยู่ในบ้านเหรอ นี่ไงมันเกิดใครอยู่ในบ้านนี่ กันมากันมากันมา
น็อกหนึ่ง ก็แตก
นี่ตัวแบบคือเพื่อนอะไรครับ
ขอกลับมากระสุนก่อน
ใช่
เพื่อนไปไหนมาแล้วออกข้างบนเหรอ
เพื่อนเป็นเลี้ยงผาอยู่
โหยิงเข้าหัวเพื่อนไม่พักเลยสัส
เอามันน็อกแล้ว
มันโดนหลังเข้ามันโดนหลังเข้า
มาต้องมาต้องมาแล้ว
มากันมากันมาเอาแต่คนไป ลบสอง ฉลองอ่ะเฮ้ย
ทำไมโดนลัดหมดเลยวะ
กันทีนี้ โอ้โหฟังเอ้ย
กู ก็ชุบโลแม่งหน้าด้านๆเลย
แม่งมันชุบทองแม่งลุกลุกเอาลุกเอาไอ้เหี้ย
กลับเลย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 กลับดีกว่ากลับดีกว่า
กลับแล้วมั้ง
งอนแล้ววะ
หมดเหี้ย
ตีหนึ่งข้างนี้ได้ตีเลยตีปีน ล้มหนึ่งล้มสอง
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
ต่อ
ข้างกูน็อกสาม
สวยหูสุดยอดมากปัก
ฮะ
ไอ้เหี้ยแล้วตอนกูยิงนั้นแม่งล้มลุกล้มลุกล้มลุกไอ้ที่เหี้ยเนี่ย
หน้าเป็ดน่ารักยิ่งหาย
ยิงโคตรมันเลย
หน้าเป็ดน่ารักมากอะ หมอเขาบนหัวกูมีข้างหน้ากูเลย
เออ
อ้าวหมอลาดกูไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยโอ้โหที่เป็นเทคมันที่เป็นเทค เขาแรกอุ้ย
อุ้ยลูกหมด
เอาดิตัวเดียวตัวเดียวเอากันน้ำมันกันน้ำมัน
ไอ้ข่วยเอ้ย
กันตีประตูกันตีประตู
เอายิงสุ่มโดนมาดิเหี้ย
เฮ้ยไม่เหลืออะไรเลยอ่ะเกมไม่ให้ของอะไรหรอ
โอ้ย อะไรกันนะกันหน้าวะไอ้สัส
เหี้ยระวังอีกแล้ว
อู้หูไม่ก็แตกหนึ่งน็อกหนึ่ง หลังเข้า น็อกสองอ้าวจะตาย
ก็แรก
สวย
ก็แรก ลบ
เฮ้ยมาหลัง โดดลงไปแล้ว โอ้ยอะไรเยอะแยะวะหลังเข้า
แต่ข้างบนฮะ
จะแตก
ตัวหลังคาตัว
น็อก เฮ้ยคนมาซ้ำ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ้า ข้างหลัง หมอหนีหมอ จะคลานไปหา
แม่งชุบกันอยู่5 คนนะคืออะไรวะ
โอ้ตรงนี้เยอะมากอะดูดิ
โคตรเยอะไอ้เหี้ย
เอ้าเขาวาง jump pad ไว้นี่หว่าเออดีว่ะ
หมอมาแล้ว หมอฮัลโหลมาแล้วอยู่ข้างหลังหมอ
อ่ะมันแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ย
วาง jump pad ไว้ไงเขาวาง jump pad ไว้
นี่อย่าเปิดสัมผัสมา นะไม่รู้จะมา
มันมายัดเหรอยัดขโมย
ไม่ใช่ไม่ใช่
น็อกเออฮีน็อกกลางอากาศเลยสัตว์
โอ้โหเท่เกิน
ใช้ลูกซองยิงน็อกกลางอากาศกูละเชื่อ
นายยืดจัง
โอ้ยเหี้ยแม่งนิวคาสเซิลแม่งมุ่งมาชุบเลย
นี่ไง
ก็แตก น็อก ขโมย หมอห้ามตายหมอกู อ้าวแล้วไอ้ตีข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะ โอเคขอโทษ
รู้ยัง
ดูแลสองตัวสองตัวสองตัวมาชุบแล้วนะมาชุบแล้ว
โอ้โหเหี้ย
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหยียดแม่มึงอะไรมาไกลๆค่ะ
โอเค
จากตรงโน้น
โอ้ใครแพ้มือมารู้ปะ
โอ้ข้างหลังก็มาควายใครจะอยู่ก็อยู่เลยเฮียก็มาอยู่เลยสัตว์
โอ้โหเยอะชิบหาย
โอ้ยลงตรงนี้อีกแล้วเหรอกูเหนื่อยนะอีกแล้ว
ฮะตรงไหนเพิ่งครั้งแรก
ก็มันเป็นที่แบบเนี้ย
อืมอืมอืม
โคตรเหนื่อยเลยเฮีย วิ่งอ่ะ
กูจำไม่ได้หรอกว่าไม่คือที่ไหนแต่ว่าแบบนี้เคยเห็นมาแล้ว
เออ
โอ้ยมันเพิ่งลงอีกที่นึง
ตะบิก
โอ้โห
Badass
มาแตกตรง
อ้าว
เหมือนว่าไม่ใช่แค่มันแล้วที่ก่อแตก
เหี้ยร้องไม่ตัด
ขอโทษได้ไหมล่ะ
หาเดียวอีก
ไม่เอา เราจะเป็นตัวตลกสำหรับแกตลอดไปไม่ได้นะ เฮ้ยหลังเข้า
ไหนไหนยังมีปืนเดียวอยู่เลย
มันเลยขนาดนั้นมั้ง
กำลังมาช่วยบอบ
ว้า
อุ้ยเชี่ยยิปไฟโดนสามนัดหัวแตกเลย
กูหน้าด้านพอ
เลยนั่นแหละ
เอาทำไรจ้าน้องฆ่าหมอกูไอสัตว์
นี่ไงโดนไปดิ
ไม่ใช่หมอยังไม่ตาย
ไม่หมอเพิ่งชุบมาเมื่อกี้ไง
อ๋อเอาเหรอ
ใช่
หมอชุบผมตอนเป็นหมอ
ได้ครับ ได้ได้ค่ะ
โอ้โหขอร้องละ น่ากลัวมากหมอ ยาไม่มี
อ่าให้อ่ะ
ชิวอะชิวไม่มี ของค่ะ
ไอหมอไอเหี้ยแม่งมันฆ่ากูตายแล้วไอสัตว์จากไอคิวนี่
เอ้ย ได้ค่ะอยากจะให้ค่ะ
เสียงเหมือนดีว่าอะไรมึงรู้ป่ะ
ขนลุกมากเลยจริงอันนี้เหมือนจริง
ฮะ
ไม่เถียงเลย
ไปก่อนแล้วไอ้เหี้ย
หมอสามคนวิ่งไล่ บอกแล้วที่ตรงนี้ไม่เคยดีสำหรับกูอีเด้อ
หาเซลล์ก่อนเหี้ยมีเซลล์
ดีว่าเป็นไร
เป็นหมอค่ะ
เฮ้ยแรงมากนะ
นะ
เพื่อนรักกูจะเป็นหมอเอ้ยเป็นหมาหมอวะ
เป็นหมอ
หมอหมอหมอ
อะไร ฟังของอะไรยังไม่ได้ไปไหน
เออ ฟังไม่ดีเลยว่ะไม่อยากใช้แล้วปะ ฟังเลยอะ
<laughs>
มาแล้ว
เออ
โอ๊ยข้างหลังมาค่ะหมออีเหี้ย หมออีสัตว์ ไม่ใช่หมอดีกว่าใครเนี่ย
เออ
ตอนเล่นเกมเหมือนเล่นกับเรียวเลย เราไปเจอกัน
<laughs>
ไม่ไปดิ
ก่อน
ปักกูตาย ไม่เขียน final round closing ทำไมวงมาแค่นี้ปัก
ตาย
มึงดูวงกูเจ็บดิ
เออเพราะว่าไอ้คนมันยังนั่นอยู่ไงคนมันยังเยอะอยู่เฮียมันต้องรอคนเอานี้มันถึงจะบีบ
สบายกูแล้วทีนี้